สวัสดีค่ะทุกคน วันก่อนเนี่ยมีพี่คนหนึ่งนะคะส่งโปรไฟล์ของฝรั่งคนหนึ่งมาให้นะคะแล้วก็ถามว่าอันนี้เป็นสแกมเมอร์ไหมนะคะ เพราะว่ามีน้องคนไทยคนหนึ่งเนี่ยกำลังคุยอยู่กับรูปโปรไฟล์นี้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยแอดมินก็แค่ตอบกลับไปว่าถ้าให้ข้อมูลมาแค่นี้เนี่ยเราตอบอะไรไม่ได้นะคะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นสแกมเมอร์นะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ย ไอ้พวกสแกมเมอร์เขาก็จะเอาไปโหลดรูปถ่ายของคนอื่นมาแล้วก็มาสร้างโปรไฟล์ใหม่ ซึ่งถ้าเราไม่รู้จัก ตัวตนของผู้ชายคนนั้นหรือรูปเจ้าของรูปคนนั้นเนี่ยเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าเป็นสแกมเมอร์ไหมนะคะ นอกเสียจากว่าเป็นรูปที่เคยเห็นเคยผ่านตามาแล้วล่ะนะคะ วันนั้นเนี่ยแอดมินก็ตอบเข้าไปงั้นแหละนะว่า ไม่สามารถบอกอะไรได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ พอดีแอดมินหาข้อมูลทางเน็ตนะคะก็เลยลองพิมพ์เข้าไปว่า รูปถ่ายสแกมเมอร์ปี 2023 นะดูซิว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาเตือนรูปไหนบ้างนะคะแล้วรูปผู้ชายคนนี้ก็ ขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วโอ๊ยจำได้นี่ว่าเคยผ่านตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตัวจริงเนี่ยเขาคือใครนะคะ โปรไฟล์คือดีมากเลยนะคะ อันนี้แอดมินก็ไปเอาโปรไฟล์จาก Instagram ของเขานะคะนายคนนี้เนี่ยชื่อกัปตันโทมัสนะคะ เขาเป็นหนึ่งในคณะผู้บริหารของสายเรือเมริสนะคะอ่านยากนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นภาษาเดนมาร์กนะคะ เจ้าตัวเขาเนี่ย เกิดปี 1972 นะคะอายุ 50 กว่าแล้วนะคะ สายเรือของเมอร์สนะคะ นะในรูปโปรไฟล์จริงของเขานะคะก็จะมีรูปที่เขาถ่ายอยู่ตรงสถานที่ทำงานนะคะแล้วไปออกเรือนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีหมวกของเขาอยู่นะคะว่าเป็นกัปตันโทมัสนะคะ อันนี้แหละคือโปรไฟล์จริงนะคะเราไล่ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ กัปตันโทมัสเนี่ยเขาจะใส่เสื้อใส่หมวกที่สีสันค่อนข้างที่จะสดใส7สีนะคะ ถ้าคนที่ได้ติดตามพวก LGBT เนี่ยคุณก็น่าจะรู้แหละว่าหมายความว่าอย่างไรนะคะ กัปตันโทมัสเนี่ยเป็น LGBT นะคะเขาเป็นคู่เกย์นะคะแล้วคู่ชีวิตของเขานะก็เป็นผู้ชายคนนี้นะคะ เนี่ย ในรูปนี้นะคะที่เขามีถ่ายรูปคู่แล้วก็ลงด้วยนะคะแล้วเขาก็จะบอก แคปชั่นว่าคนนี้เป็นผู้ชายของผมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือ ถ้าสาวๆท่านไหนนะคะที่กำลังคุยกับรูปนี้กำลังจีบคุณอยู่นะ แปลว่าอะไรคะ คุณกำลังคุยกับสแกมเมอร์แล้วค่ะนะ เพราะกัปตันโทมัสไม่สนใจผู้หญิงนะคะ และเขามีคู่ชีวิตของเขาแล้วล่ะนะคะ บางเว็บไซต์เนี่ยมีการแจ้งเตือนด้วยค่ะว่า มีบางคนไปแอบอ้างว่า เขาเป็นกัปตันโทมัสและได้หย่าขาดกับ แฟนหนุ่มของเขาแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเขาก็ออกมาประกาศว่า เขายังใช้ชีวิตคู่เหมือนเดิม ไม่ได้หย่าร้างกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่สาวๆจะคุยกับชาวต่างชาตินะคะ ถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะ ลองเอารูปถ่ายของเขาไปลองเช็คดูทางอินเทอร์เน็ตดูนะ ถ้าเกิดว่าวันนี้รูปที่สแกมเมอร์ใช้เนี่ยเป็นของพวกคนดังนะคะ เซเลบริตี้เนี่ย เราแค่ใส่รูปเข้าไปค้นหานะคะก็จะเจอนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าไปเจอแบบหลายๆโปรไฟล์เยอะแยะแบบนั้นนะคะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นสแกมเมอร์ใช้รูปของเขาเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่พวกนี้นะคะเขาก็จะแจ้งเตือนเราว่าเขามีแค่บัญชีเดียวนะคะ และเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปโอนเงิน หรือว่าไปส่งพัสดุหรือไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ อย่างกัปตันโทมัสเนี่ยค่ะ โปรไฟล์ดีมากเลยอะนะคะ เป็นถึงหนึ่งในผู้บริหารของ บริษัท สายเรือที่มีอายุ 100 กว่าปี และใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ เวลาที่สาวๆที่คุยกับพวกมิจฉาชีพอยู่นะคะ คำถามหนึ่งเนี่ยที่แอดมินเจอบ่อยๆก็คือ แล้วถ้าเขาส่งของมาให้เนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่แอดมินแจ้งคุณว่าคุณกำลังคุยกับมิจฉาชีพเนี่ย ก็แสดงว่าไม่มีการส่งของมานะคะ ถ้ามีการส่งของมาจริง เขาก็ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ โอเคจ้า ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ยังไงเนี่ยแอดมินก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเจอคนดีๆ คนที่ใช่เร็วๆนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ